ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุขคนครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้พามาเที่ยววัด วัดนี้ เพิ่น ตั้งชื่อวัดว่า วัดพระเจ้าใหญ่ขุมคำ ครับ พาพี่น้องเข้าไปเบิ่งไกลๆงามอีหลีพระพุทธรูปองค์นี้ ด้านนี้ก็สิเป็นศาลาเป็นโบสถ์เนาะครับเนาะ นี่คือวัดขุมคำ ผู้ใดอยากมาเที่ยวมาทำบุญก็เชิญเด้อครับ อยากไปเบิ่งขุมคำก็ไปทางด้านนี้แหละครับ ผ่านศาลานี้ไป เดี๋ยวศิลปินมักม่วนสิพาไปครับ ครับ นี่แหละครับขุมคำมาฮอดแล้วครับ ครับพาพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเข้าไปเบิ่งไกลๆครับ อันนี้เป็นหินนะครับ เป็นเป็นโพรงหิน โพรงใหญ่ๆนี่อยู่อยู่ใต้หินนะครับ ข้างบนก็เป็นลานหิน ประวัติเพิ่นก็ว่ามีการสู้รบตบตีกันสมัยก่อนนะครับเนาะ ผู้แพ้ ผู้แพ้ก็ต้องหนี ทรัพย์สมบัติหลายๆเอาไปบ่ได้ก็ต้องมาฝังไว้หม้องนี้แหละครับ เพื่อหลบซ่อนศัตรูเนาะครับเนาะ เป็นโพรงใหญ่ครับ ประวัติอันแท้จริง ศิลปินมักม่วนกะ บ่ค่อยรู้หรอกครับ <laughs> ฟังเพิ่นเว้า ต่อๆกันมาเนาะครับเนาะ นี่แหละครับชมไปเรื่อยๆครับ ขุมคำ ครับ ข้างบนก็ เชื่อมเหล็กปิดไว้ ย่านคนไปตกนะครับเนาะ ออกจากหันคุณแม่ศิลปินมักม่วนก็เดินเลยล่ะครับตามลานหิน อันนี้เพิ่นก็ว่าอ่าง น้ำมนต์ ครับเป็นบ่อ นี่ก็เป็นโพรงคือกันล่ะครับ
น้ำเลิกเลิก
แต่ว่าฝนตกลงมาน้ำก็ขังเนาะครับเนาะ ครับเดินเหนื่อยก็กลับมา สิกลับบ้านคุณแม่ศิลปินมักม่วนก็ไปทำบุญเนาะครับเนาะเป็นค่าน้ำค่าไฟ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ